อ่ะนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่ที่ อ่างเก็บน้ำห้วยสวายอำเภอกระสังบุรีรัมย์ครับ วันนี้ก็มากับเจ้า Honda Forza ครับ สามร้อยห้าสิบซีซี คู่ใจครับผม ก็บรรยากาศดีมากครับผม ตอนนี้ก็ ถือว่า ได้รับรถมาวันที่สองนะครับ กับการได้ลองใช้งานดูครับผม ถือว่ารถคันนี้เหมาะมากในการเดินทาง ไปขึ้นเหนือล่องใต้ได้หมดเลยครับผม ถ่ายคลิปถ่ายรีวิวนะครับ สมรรถนะของเขาก็ถือว่าแรงเครื่องยนต์นี่ กำลังดีมากครับ นะเรื่องของแรงบิด นะเรื่องของการทรงตัวถือว่าไม่น่าเกลียดเลยครับผมกับเจ้าตัว Forza ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นโทนสีขาวครับผม สีขาวแล้วก็มีลวดลายของ ทาง Honda เขาให้มานะครับผมแนวแบบ ลุยๆหน่อยนะครับผมแนว touring นะ ถามว่าลุยได้ไหมลุยได้นะลุยได้ทุกวันนี้ ไม่จำเป็นต้องไปใช้พวก รุ่นพวก ซี อาร์ เอฟ นะครับเราใช้ตัว Forza ไปได้ทุกที่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าที่ที่มีถนนนะอย่าไปเข้า <laughs> เข้าป่าเข้าอะไรนะอันนั้นปล่อยให้เป็นของ ซี อาร์ เอฟ เขานะครับแต่ตัวนี้ก็เหมาะทำเหมาะสำหรับผมใช้งานนะครับ งานแบบถ่ายคลิปนะครับผมตาม ท้องไร่ท้องนานะครับผม วิ่งถ่ายรถเกี่ยวข้าวรถแมคโครรถอะไรนะ ได้หมดเลยนะครับผมแล้วก็ ตัวนี้ ราคานะครับโอ้ ราคาเริ่มต้นก็อยู่ที่อะไร แสนแสนแปดหมื่นรุ่นรองท็อปรุ่นตัวท็อปก็แสนเก้าหมื่นกว่าบาทนะครับนะ นะครับก็ถือว่าให้มา ค่อนข้างที่จะไม่กักครับผมตัวนี้ก็เป็นหน้าจอรุ่นใหม่นะครับหน้าจอรุ่นใหม่ หน้าจอรุ่นใหม่ก็จะให้ เป็นหน้าจอหน้าจอสีจอดิจิตอลนะครับ ก็ถือว่า ดีมากครับผมส่วนไฟตัวนี้นะครับผมเป็นไฟ แอล อี ดี เหมือนกัน นะครับผมนี่นี่ครับ สวยงามนะครับผมนะเห็นไหมครับนี่ นะอย่างพวกไฟ อ่าก็เป็นไฟเลี้ยวนะผมก็จะ แบบนี้เดี๋ยวผมรีวิวแบบบ้านๆครับผมไฟเลี้ยวนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับผม อ่าไฟเลี้ยวพามาร์กนะครับ นี่ครับนี่เห็นไหมทุกคนเห็นไหมเอ่ยนะต้องก้มหน่อยนะครับผมอ่า ก็ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นชุดแต่งให้มาจากทาง Honda เลยนะครับผมชุดแต่งก็จะมี ตัว เอ่อชายชายข้างครับผมนะกาดกัน อันตรายเกิดจากตัวรถนะครับผมก็ถือว่าให้มาดีนะครับ อืมนะครับ พวกไฟท้ายอะไร ก็สวยงามแล้วก็มีตัวสำหรับบังลมนะครับ ปรับอัตโนมัตินะครับผมนี่ ขึ้นลงอัตโนมัตินะครับ อืม โอ้ผมว่าเข้าท่านะ เข้าท่าก็ สองแสนกว่าบาทนะครับ มารวมอะไรไปแล้วก็ได้อยู่ส่วนกระจก ตัวนี้พับได้ครับผมนะขออนุญาตปิดไฟก่อนครับ นี่เห็นเขาว่าพับได้นะนี่ครับ กรณีว่าทางแคบๆครับผมอยู่แถว กรุงเทพนะพับได้ ไหม นี่ครับพับให้ เข้ามานะครับก็ถือว่าออกแบบมาดีนะครับผมสำหรับ รุ่นนี้อันนี้รีวิวแบบว่าบ้านๆนะไม่ใช่รีวิวแบบนักมืออาชีพครับผม ก็ถ่ายไปนะครับผมนะเออ นะครับ